ได้ไหมล่ะ เอา
นิดเดียว มาจับ
นี่นะคะเราก็มาเก็บมะม่วงเอาไปบ่มนะคะมันแก่จัดแล้วอันนี้ที่เราห่อไว้ นี่ตะวันถึงไหม
ถึงมา
เนี่ยเราไปบ่มดีกว่าปล่อยให้มันร่วงลงมามันช้ำ แบบเนี้ยเอาไปบ่มอร่อยเนาะอันนี้แก่จัดแล้ว
เดี๋ยวลา
เอาตะวัน
ไม่ถึง
อันนี้เอาถุงเอาไปใช้ต่อได้อีก
อันไหน
ไหนดูนี่
อันเนี้ยเกือบถึงแล้วเกโดดไม่ถึงแทนเอา
เห็นไหม
รู้ไหมรังมดแดงอยู่ไกลอ่ะ
ไหนอ่ะ
หลอกเล่น หา
นี่ดู
เอาแม่ไม่เห็นจริงดิ
ใหญ่
เนี่ยสองดอกเนี่ยใหญ่นะ
เออเนี่ยเห็นไหมแก่
เก็บเลยเหรอ
ใช่อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไร
ดิบแล้วก็ไอ้เหลืองๆอ่ะมัน
ไม่แต่พอนู่นสุกแล้วร่วงแล้วตะวันเอ้ย
อ๋อหนูไม่รู้ไม่ค่อยเดินมาลงได้แว่นี่ ดูหนูนะแม่
เอา มันหนักมันร่วงแล้ว เออเอาใส่ไป
จบไหม ใกล้ๆก็มี
มาดูสิเนี่ย เห็นไหม
อ้าว ตรงนี้หนูต้องระวังหน่อยนะ
เห็นไหมเวลาเราห่อนี่ถุงมันกันไอ้ UV นะ กันแมลง
อ่ะได้เวลาเอาละ
ไหนอ่ะ
นี่
อันนั้นสุกไหมแก่ไหม
ยังเหมือนเดิมอ่ะ
ให้แม่ดูลูกใหญ่ไหมเออดู
เดี๋ยวจับดูก่อน อันนี้ผอมอ่ะ
ไม่ต้องเปิดออกมามันแก่แล้ว เห็นไหม
แม่
ฮะ
วางเก้าอี้ผิดที่
อ้าว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแก่มาแล้ว
โอ้ย หนูเจออันใหญ่แล้ว
มา
แม่
เอาไหมไปเก็บนู่นข้างบน
มา
ฮะ
เจออันใหญ่แล้วนี่ไงอันนี้หอบถุงอยู่อันนี้หอบถุงเนี่ย
เออเอาเก้าอี้มา ไหมดึงมา โอเคเอามาเลย
ไหม
อาตะวัน
รู้จักท่าบาสเกตบอลไหม ขอดูก่อนถึงไหม
ได้ไหม
นี่ไง
ดึงลงมาเอาถุงใส่นะลูก นี่ตะวัน
แมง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 
อ่ะแกะถุงอ่ะไหมนั่นอันใหญ่ๆอ่ะไหม
แกะนี่ไปเลยไม่แกะ
นั่นแหละในถุงเออเอาเอื้อมมาไหมสูง
ทำไมไม่โดดแล้วก็เต้งนิ่งนิ่งนิ่ง
เนี่ยเราไปบ่มไม่กี่วันก็ไอ้นี่แล้วเนาะตะวัน
มดกัด ครับ
เราเอาไปบ่มไม่กี่วันก็สุกแล้วเนี่ย
ว่ามันที่จริงหลายวันนะ
จริงๆก็บอกเป็นมะม่วงอะไรนะป้าไหม
มะม่วงธรรมดา
มะม่วงเปรี้ยวแหละเปรี้ยวปี๊ดเลยไหนดูสิแกะให้แม่ดูหน่อย นี่นะคะ เราก็มาเก็บมะม่วงไปบ่ม โหมาโอ้โห
หนูเลือกถูกเฉย ไอเหลืองๆนั่นเก็บกิน
นั่นแหละไปบ่มเดี๋ยวไปแบ่งหญ้านู่นนะคะ ไหมอันนี้ด้วยนี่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 เนี่ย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  ไหมสูงดึงออกมา
หนูเจอลูกใหญ่ด้วยนะแม่
เอามาตะวันเอามา
แต่มันอยู่สูง พี่ไหมเอื้อมไม่ถึงหรอกพ่ออาจจะเอื้อมไม่ถึงด้วยซ้ำ
เดี๋ยวมีบันไดด้วย
แต่ หนูไม่มั่นใจนะ
ไหนมาดู ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โห ดูสิ เก็บถุงไว้
นี่
นี่เต็มตะกร้าเลยนะคะมีแค่ต้นเดียวนะคะของเรา
เนี่ยสามหน่อ
อันนี้เราก็
สามหน่อเนี่ยดึงลงมา
ทำการห่อไว้แล้ว เอา
เป็นทีมเป็นทีม
ได้ไหมล่ะ เอา
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
ยัง
ยังไม่ลงมาอีก
มาให้พี่ไหมพี่ไหม
ปล่อยดิ เดี๋ยวนี่
พี่ไหมเอานั้นมา
ไหนเหยียบเก้าอี้แล้วจับหนูยก เร็ว
นี่อันนี้ก็เอาได้แล้วนี่ ให้น้องอันนี้ไป
เอาไป หนูแกะไม่เป็น
ไหมขึ้นไปเลย
นั่นน่ะสามอันใหญ่ลง
ใช่หนูกำลังพยายามอยู่อ่ะ
นั่นแหละ แต่วันไม่ถึงหรอกไหมสูงไหมไหมโน้มลงมา ถึงไหม
โอ้โห
ได้ไหม
หนูช่วยอยู่ไหม ได้ไหม
ระวังยางมันนะลูกนะ
อีกอันหนึ่งอ่ะ หายไปไหนอีกอันหนึ่ง
นู่นไงอยู่ข้างบน
ทำไมจับหนูขึ้นไปในรอบนี้
นู่นนู่นนู่น ได้ไหมไหมข้างล่างข้างล่าง
นี่หรอ เฮ้ยหนูจับถึงเดี๋ยวพี่ไหมยันจะทำแบบนักบาสเกตบอล
เอาเร็ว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  ไหมไหมถุงอยู่ข้างข้างหนูด้วย
อ๋อนี่ไง
ใหญ่เลยเฮ้ยสองอันเหรอ
ใช่
ดึงให้น้องดึงให้น้อง
พี่หมายจับดึงลงนิดนึงอยากลองดู
ไหมนี่
ไม่ถึงอ่ะจับดึงลงหน่อย
นี่ตัวอันนี้ใหญ่
หนูรู้พี่หมายจับดึงลงแบบนี้หน่อย
โอ้ย ว้าวตัวดูนี่
ใหญ่ไหมไหมดูดิ
เก็บกิน
นี่ใหญ่มาก
กินไปไหนดูดิ โอ้โหไปไปไปนี่แหละผลของการที่ ตะวันเดี๋ยวมันแตก เต็มแล้วตะวันวิ่งไปตะกร้ามาอีกไปลูกไป
โอ้
เอาทำดีๆลูก ของกิน
แต่เรามีเยอะนะแม่
ใช่ไปเอาตะกร้ามาอีก อันไหนที่ไม่ห่อก็เอาลงมาได้เลยนะผ้าไหมเพราะว่าแก่แล้วเอาไปบ่ม มันก็บอกใช่ฟ้าลั่นหรือเปล่าไม่ใช่นะ พอเราปอกไปแตกดังเป๊าะเลยนะ ได้ไหม
แม่สูงๆนั่นเลย
เดี๋ยวตะวันไปเอาไอ้มะม่วง
ไม่ต้องตะกร้าหรอกแม่
เอาไม้ถ่ายมุมสูงดิ
โอ้สี่ดอกดูสิแม่จะเก็บได้ไหมครับ จังหวะนี้มาดูกีฬากันนะครับ โอ้พลาดหนึ่งดอก เหลืออีกโอกาส2 ครั้งนะครับ โอ้ได้3 คะแนน ที่ได้1 คะแนน อยากได้แบบเลย
มาเอามาสิเอามา
ได้เอามา อันนี้
มาตะกร้ามาเถอะ
มันคืออะไรอ่ะไอ้เนี่ยมันสีน่ากลัว
เอามาใส่เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ปิดอันนั้นไปก่อน นี่ไงมะม่วงสวนเรามีต้นเดียวเอาตะวันถือ